สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้เชียงยาพาเลาะทางช่องนะครับเด้อทางช่อง YouTube ก็มีแนวทางครับ เลขจากเมืองหนองคายล่ะครับ เลข เลขมีที่มาเนาะครับเนาะครับเป็นชุดของเลขมีที่มาครับเป็น ได้ส่งตัวเลขมาแล้วครับ งวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนหกหกล่ะครับ ครับเป็นของเลขมีที่มานะครับเด้อครับ ก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะครับเนาะครับ ครับผมมีหยังหลายเอามาตอนมาฝากพี่ฝากน้องแล้วครับ เลขมีที่มาเด้อครับเด้อครับ ของ เชียงยาพาเลาะครับ ทางช่องแล้วครับ ครับเป็นจังไดแน่เนาะผู้ใดถูกผู้ใดหมานแน่เนาะ สำหรับลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ตามไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะตามไปเรื่อยๆสำหรับลาวพัฒนาครับวันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสามตุลาล่ะครับ ก็มื้อคืนนี่เนาะก็คือสิได้โชคได้หมานเนาะครับพอได้ใส่ได้สอยครับ ครับผู้ละบาทสองบาทครับ ก็ นี่เป็นชุดของมื้อคืนนี่ครับวันที่ยี่สิบสามเนาะครับเนาะ ก็ เลขมันออกก็ สี่ หกแปดสี่ แปดเจ็ดล่ะครับ เลขออกแปดเจ็ดเนาะครับเนาะ ครับเลขล่างก็ออกสี่แปดแปดสี่ครับ ครับของเสียงยาก็ให้รูดแปดก็เข้าแปดนะครับเนาะ ก็ถือว่ามา ดีอยู่ ครับครับ ตามกันไปเรื่อยๆครับ ศูนย์กับแปดแหละครับวิ่งรูดเนาะครับเนาะครับจับคู่มาให้กับศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ แปดศูนย์ตัวเน้นเนาะครับเนาะ ตัวกลมให้ก็สามสี่ เจ็ดแปดครับ ถือว่าเขา ครับ ครับแปดเจ็ดเจ็ดแปดกลับเอาครับ เลขบ่หลายตัวครับ เลขทั้งหมดก็มีอยู่หกเจ็ดแปดแปดคู่เนาะครับเนาะ ครับ แปดคู่ แปดคู่ เลขสามตัวสองคู่ครับเลข สองตัว หกคู่ครับหน่อยๆนึงครับก็ซื้อตัวละบาทก็หกบาทนึงครับกลับกับสิบสองบาทเนาะครับเนาะครับแค่นั้นครับ ครับ ครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ ก็รูดแปด ครับ เลขมันออกแปดเจ็ดเนาะครับเนาะ ครับ มันก็มาแปดเจ็ด สำหรับเสียงยาจับให้ก็เจ็ดแปด ครับตัวกลับครับ ก็ถือว่างามอยู่ครับตามกันไปเรื่อยๆครับ กดติดตามไว้ครับครับเพื่อวันพุธเนาะครับเนาะวันพุธก็สิได้คำนวณให้อีกครับ ของเซียนนอนหน้าล่ะครับ ทั้งสองเซียนนอนหน้าจับมาให้เนาะครับเนาะอันนี้ของเซียนยาจับครับ เลขที่ออกกับสี่แปดแปดสี่รูดแปดก็ขึ้นสิได้อยู่เนาะครับเนาะหมันๆกันอยู่ ครับ แปดกันงามๆครับ ครับ มีสองอาจารย์เนาะครับที่ลงไปเมื่อกี้นี่อาจารย์หนึ่งกับ ปู่ขุนแหละครับปู่ขุนกับ ปู่ขุน กับบ่เขาหรอกครับของปู่ขุนครับ เลขวินของเพิ่นเขาอยู่ครับ เจ็ดแปดครับเลขวินของปู่ขุนนะครับเด้อครับ ติดตามปู่ขุนไปนำกันครับสำหรับลาวพัฒนาครับ เลขใหญ่ปู่ขุนมันก็มาหลาย ชุดแล้วครับชุดเต็มก็มีครับ ครับมาเบิ่ง เลขมีที่มาครับ สำหรับเลขมีที่มาเนาะครับเนาะเลขรัฐบาลนะครับเด้อ ครับรัฐบาลชุดของ เมืองหนองคายแหละครับเลขมีที่มาครับ ครับ เลขเมืองหนองคายเนาะครับเนาะครับ ของเพิ่นก็ดีก็เด่นมาตลอดนะครับ เข้าตลอดครับเมืองหนองคายนี่ครับ สำหรับเลขวิ่งของเพิ่นนี่แม่นตลอดนะครับ เมืองหนองคายนะครับเด้อครับ เอาไปจับไปบายเบิ้งลอตเตอรี่ครับ เมืองหนองคายครับ วันที่ วันที่หนึ่งนะครับเนาะวันที่หนึ่งพฤษภา พฤศจิกายนไหมครับพฤศจิกายนครับ ว่าผิดว่าถืออยู่ว่าปานนั้นแหละครับ วันที่หนึ่ง พฤศจิกายนหกหกแหละครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อเลขมีที่มาเมืองหนองคายครับ เลขของเพิ่นก็บ่หลายคู่ครับ เลขสามตัวก็มีอยู่ สี่หางเนาะครับเนาะงามๆเลขสามตัวไปหมุนไปวิ่นก็ได้ครับ สำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดมัก สไตล์ใดเนาะครับเนาะ ครับ เลขมีที่มาเพิ่นให้มากก็มีบนมีล่างเด้อครับเด้อครับ บนล่างครับ จับไปเลยบนครับ เลขวิ่งของเพิ่นก็ ศูนย์กับหนึ่งแหละครับ ศูนย์กับหนึ่งเนาะครับ จับคู่มาให้ก็ ศูนย์หนึ่ง ครับ ศูนย์หนึ่ง สองศูนย์ กับสี่ศูนย์แหละครับ ครับ มีหกคู่ครับสำหรับบนครับ ห้าสอง สี่สามครับ สองสี่ครับ สำหรับบนครับชุดบนชุดบนครับ มักกะจัดนะครับเด้อขัดกะพานครับ เดี่ยนพานก็ได้ครับ ล่างครับ ล่าง แปดครับเพิ่นให้แปดตัวเดียวครับ จับคู่ครับ จับคู่สี่แปดนะครับเนาะ สี่แปด สองแปด สองแปด แปดศูนย์เหรอครับ เจ็ดแปด หกแปดนะครับ หกแปดนะครับเนาะ ครับหกคู่คือกันครับ หนึ่งแปดครับ ครับเพิ่นยังพอได้กลมเนาะครับเนาะชุดนี้ชุดเต็มของเพิ่นครับรอโค้งสุดท้ายเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วครับกดติดตามครับทั้งสองเสียงยาพาเลาะไว้ครับ ชุดนี้เพิ่นก็ยังพอได้กลมมาให้เนาะ สำหรับเด็กมีที่มาเมืองหนองคายเด้อครับเด้อ ครับของเพิ่นก็เข้ามาตลอดนะครับเนาะดีมาตลอด ครับสำหรับเลขสามตัวเลขมีที่มาเมืองหนองคายเด้อครับเด้อ เลขสามตัว มีอยู่สี่หางเนาะครับเนาะ สี่อย่างสี่ตัวครับ สี่ ห้า สาม แล้วก็สอง สามสอง สองสามสอง แปด ศูนย์แปด หนึ่ง แปดศูนย์ครับงามๆครับเลขงามๆมาตอนมาฝากเด้อครับเด้อ ครับสำหรับเลขมีที่มาเมืองหนองคายครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะ นำเสนอครับนำเสนอ จัดให้ครับจัดให้เลยครับงามๆเนาะครับเนาะ เลขมีที่มาเมืองหนองคายนะครับเด้อครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาหกหกแหละครับ ครับบนเพิ่นให้ศูนย์กับหนึ่งนะครับเด้อสำหรับเลขวิ่งของเพิ่นจับคู่กับศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สี่ศูนย์นะครับ ห้าสองสี่สามสองสี่ครับ งามๆเนาะครับเนาะ ครับ ขาล่าง ให้แปดตัวเดียว ครับ รูดแปดไปเลยครับรูดแปดไปเลยสำหรับล่างเนาะครับเนาะ สี่แปดสองแปดแปดศูนย์เจ็ดแปดหกแปดหนึ่งแปด ครับรูดแปดครับ สำหรับล่างเนาะครับเนาะ ครับ ก็เป็น เลข มีที่มาครับเลขมีที่มาเมืองหนองคายครับ เพิ่นก็ให้มางามๆนะครับครับ ตามเพิ่นไว้เด้อครับเด้อ สำหรับเลขมีที่มาตามไว้ครับ กดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการ กดไลค์กดแชร์ครับ ครับบ่มีหยังมาตอนมาฝาก เอฟ ซี ล่ะครับ มีแต่ตัวเลขงามๆนะครับมาฝากครับ ติดตามกันไว้เนาะครับเนาะ ครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ หมดหนี้หมดสินเพิ่นว่า ครับงวดนี้ ครับเอาไปร่ำไปรวยครับ สำหรับตัวเลข ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อสำหรับเลขมีที่มาครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ เสียงยาพาเลาะก็ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนนะครับเด้อครับ สุขโชคมันมานลำลำรวยๆครับ อย่าเจ็บอย่าไข้ครับอย่าป่วยพร้อมครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เสียงยาพาเลาะค่ะขอสวัสดีครับ